โอเคออสที่มายืนตรงกลางเลยลูกยืนตรงกลางหุ่นยนต์ตัวใหญ่เลยป้าอยากเทียบให้เพื่อนๆเห็นว่า เขาตัวใหญ่ขนาดไหนใหญ่กว่าต้นไม้อีกอะดูดิออสตินนะฮะ ตัวเล็กนิดเดียวเอง โอ้ใหญ่มากเลย สวัสดีครับ โอเควันนี้เราอยู่กันที่ไหนลูก
บ้านหุ่นยนต์
วันนี้ออสตินจะพาเพื่อนๆมาดูบ้านหุ่นยนต์ใช่ไหม โอเคดูนะครับเดี๋ยวออสตินจะพาเดินดูรอบๆนะโอเคไหม ไปเลยค่ะพาเพื่อนๆไปเลย โอ้ข้างในเป็นห้องเดี๋ยวเราจะพาดูข้างนอกก่อนโอเคไหมคะลูก แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปข้างในอีกทีนึงออสตินเดินนำไปเลยค่ะ นี่ อันนี้เป็นไอรอนแมนใช่ไหม โอ้ไอรอนแมนเต็มเลยนะครับนี่ ฮะ มอเตอร์ไซค์เลยนะ อ๋อมอเตอร์ไซค์จระเข้เหรอคะ โอ้เขาทำจากเหล็กหมดเลยนะลูก นี่นะครับอันนี้คือโซนข้างนอกนะ อะไรอ่ะ อ๋อโอเคโอ้มี monster ด้วย นี่ monster อ่าฮะ โอเค อ่าฮะ ตอนนี้เป็นโซนของเด็กเล่นใช่ไหมคะ ของเด็กๆของเด็กเล่นนี่มีหอไอเฟลด้วย นี่นะครับป๊าไม่ได้มานานแล้วเหมือนกันนะเขาเปลี่ยนไปเยอะพอสมควร นี่เดี๋ยวป๊าแพนให้เขาดูรอบๆก่อน โอ้มีหมาด้วยใช่ไหม นี่หมาโอ้ ใช่นู่นไงโอ้มีเฮลบอย ไปเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าจะแจ้ นี่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปโซนข้างในนะทั้งหมดนี่นะครับ นี่ โอ้มีฮัก จ๋าลูก หืม อ๋อมอเตอร์ไซค์ทำจากอะไรชักโครกเหรอคะลูก นี่ โอเค โอ้ที่นี่มีรูปคนด้วยตรงนี้เห็นไหม นี่รูปคน ถูก freeze ไว้แล้วก็นี่เป็นเก้าอี้โอ้อยากนั่งไหมฮะ นี่ โอ้โหนะครับตรงนี้เต็มเลย จ๋า
เราออกได้นะ
ใช่เดี๋ยวพาเพื่อนไปดูโอ้นี่ดูนี่กันดั้มใช่เปล่าอ่ะใหญ่มากเลยอะลูก เอาตีไปยืนตรงกลางเลยเอาตีไปยืนตรงกลางเลยลูกโอ้สวยมากเลยอะ เนี่ย โอ้ นี่สวยมากเลยนะครับนี่ ตรงนี้เป็นหุ่นยนต์เกือบทั้งหมดเลยอะลูกใช่ไหมคะ โอ้ใหญ่มากเลยอะ โอ้ ค่าเข้าของผู้ใหญ่ 60 นะครับ ของเด็กๆก็ 30 บาท โอเคไหม ข้างบนก็จะเป็น รูปของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ โอเค เข้าไปดู จะขึ้นไปด้วยไหม ตรงนี้เป็น ตรงนี้เราเอาหัวเข้ามาได้ เอาหัวเข้ามาได้อะค่ะ โอ้ ตรงนี้เป็นรถมอเตอร์ไซค์ทั้งหมดเลยอ่ะ โอ้ ดูนะฮะ
แต่เราขึ้นข้างบนชั้นสองได้นะ
ขึ้นได้ จะขึ้นไหมคะ ขึ้นได้ครับป่ะ ขึ้นไปดู
จับมือด้วยทุกคนเดี๋ยวในลูก
ไป ขึ้นไปดู
มานี่
ฮะ
โดนขัง
อ่าฮะ เขาโดนขังกินนารีไง กินนารีโดนขังอยู่ในตู้โทรศัพท์ นี่นะครับ ตอนนี้เราจะขึ้นไปที่ชั้นที่2 โอเคไหม เดี๋ยวเจ๊เกาะเราบันไดขึ้นไปกันนะลูก ตรงนี้จริงๆอ่ะ ตรงนี้เป็นโซนที่แบบชอบที่สุดรู้ป่ะลูก เพราะว่าที่นี่เขาใช้ตะปูทำเป็นเหมือนรูปภาพอะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆ นี่อันนี้ของร5เห็นไหมครับ ก็คือเขาใช้ตะปูนะครับ ทำเป็นรูปภาพนะฮะ โอ้ นี่เป็นตู้เก็บของไม่รู้เพื่อนๆเห็นเปล่า นี่ ตู้เก็บหุ่นยนต์นะ นี่นะครับ รูปทั้งหมดเขาจะทำจากตะปูเห็นป่ะลูก ตะปูปักนะครับ นะ นี่นะครับ ประมาณนี้ แล้วนี้ก็รูปของในหลวงรัชกาลที่ 9ทำจากน็อตนะครับ เนี่ยตรงนี้ อันนี้ก็เป็นสมเด็จย่านะครับ แล้วก็ร10แล้วก็พระเทพนะครับ นี่ จ๋า โอ้โจ๊กเกอร์เนี่ยโจ๊กเกอร์คะ อ๋อ โอเค
ที่เราเดินมาจากมอนสเตอร์ไง
ใช่ใช่อันนี้ก็มุมข้างบนนะครับ นี่ มุมภาพข้างบนนะของโกดังนะครับ นี่
มาเป็นสไปเดอร์แมนด้วย
โอ้นี่เอาจริงบอกว่ามีสไปเดอร์แมนอยู่ด้านบนเมื่อกี้ปาไม่ได้สังเกต มีสไปเดอร์แมนด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกัน ไปดูข้างนอกกันไหมลูก ไปไหมคะ โอเค เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปเลย
ที่ชอบที่สุดอันใหญ่นู่น
อันไหนนะคะ
อันนู่น
อ๋อ ชอบตัวใหญ่ที่สุดเหรอ
ซูเปอร์วูแมน
Superwoman อ๋อ <laughs> นี่นะครับ Superwoman นี่ ตรงนี้ ตัวนี้ น่าจะเป็นกันดั้มตัวใหญ่มากเลยนะครับ นี่เอาจริงชอบใช่ไหม โอเค งั้นเดี๋ยวเราเดินไปดูข้างนอกกันนะ โอเคไปไหมคะ
ป๊าตรงนี้นะเราก็
อือฮึ ไปเราไปข้างนอกกันนะ ครับผม ออสติน ตอนนี้เราลงมาละ ลงจากบันไดละ อุ้ย ออสตินดูดิ ตรงนี้คืออะไรอะ มัมมี่นะครับ นี่ไงมัมมี่อยู่ในโรงนะ อ๋อ ไปเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันดีกว่าเนาะ โอ้เขามีร่มให้ด้วยแล้วก็มีฮักอ๋อจริงดูดิ ฮักมีไดโนเสาร์ด้วยอ่ะ มีฮักนี่ ทำจากน็อตแล้วก็เหล็กนะครับนี่เฮลโซ่นะ ไหน อ๋อโครงกระดูกหุ่นยนต์ค่ะโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกดีกว่า ป้าว่ามีอะไรให้เราดูเยอะเลยอ่ะ ไปโอ้ออปติมัสไพรม์ดูดิออสนี่ ออปติมัสไพรม์นี่ โอ้ นี่สุดยอดเลย โอ้แล้วนู่นโรงงานเขามีแบบเต็มเลยอะลูก เห็นไหมขออนุญาตถ่ายโรงงานหน่อยนะครับนี่เป็นโกดังโรงงานเลยอ่ะเขา จ๋า
อยากให้คนเข้า
ไม่ให้คนเข้าลูกห้ามเข้านะนี่บับเบิลบีนี่ออสติน ไปถ่ายบับเบิลบี ผลงานแต่ละชิ้นนะครับถือว่าเป็น สุดยอดนะครับเพราะว่าเขาลงรายละเอียด detail เยอะมากนะฮะ ถือว่าเป็นฝีมือคืองานฝีมือจริงๆเลยนะครับอ่ะ
ป้าขอหน่อย มือใหญ่
มือใหญ่ค่ะโอเค อันนี้น่าจะทำจากถังแก๊สโอ้เก่งมากเลยนะครับคนทำ เนาะ อยากรู้เลยอยากไปดูกรรมวิธีการทำเขาเลย โอ้ นี่ดูนี่ตัวนี้ใหญ่มากนะครับเอาตินเดินไปเทียบดิลูกเดินไปเทียบดิ เดินไปเทียบดิ โอ้ ตัวนี้นี่ไก่ยักษ์นะครับนี่ไก่ยักษ์ โอ้ดูดิ ล้อก็แทบจะเท่าออสตินละออสตินมาดูหุ่นยนต์ตัวใหญ่เร็วๆ จ๋า โอ้ใช่ลูกอ๋อมาดูหุ่นยนต์ตัวใหญ่เร็วๆ โอ้เขามีอีกเยอะเลยนะครับข้างนอกนี่นะ
ถ่ายรูปด้วย
ไหนคะ จ้ะ โอเคออสตินมายืนตรงกลางเลยลูกยืนตรงกลางหุ่นยนต์ตัวใหญ่เลยป้าอยากเทียบให้เพื่อนๆเห็นว่า เขาตัวใหญ่ขนาดไหนใหญ่กว่าต้นไม้อีกอะดูดิออสตินนะฮะ ตัวเล็กนิดเดียวเอง โอ้ใหญ่มากเลย
ข้างหลังจะมีอะไร
ข้างหลังป้ามีอะไรเอ่ย โอ้ ข้างหลังป้ามีอะไร ดูดิดูดิดูดิ นู่นโห กอริลลาแมมมอส
ป๊าป๊า
นะครับเยอะมากเลยอะ
ตอนนี้เนี่ยเราขึ้นมาถ่ายรูปได้นะ
ใช่ลูก โอ้เยอะมากเลยลูก โอ้อันนี้เป็นรถลากเลยอ่ะโอ้นู่นกอริลลา หุ่นยนต์มีแต่เท่ๆทั้งนั้นเลยออสติน
ข้างหลังป๊าก็มีอีก
โหอันนี้ก็กอริลลายักษ์นี่กอริลลายักษ์นะครับ
ไก่ยักษ์
โอ้ ดู
ไก่ยักษ์
กอริลลาตัวใหญ่ ตัวใหญ่ไงลูก
ซูเปอร์วูแมนแล้วก็หุ่นยนต์
โอ้โหเอาไปดูดิ
แล้วก็ไก่จระเข้
อือฮะ ดูดิ โอ้ นี่มี ก็อดซิลล่าด้วยนะครับแล้วก็หุ่นยนต์ตัวนี้ตัวใหญ่เหมือนกันเนี่ยลูก หุ่นยนต์ตัวนี้ที่ใช่เป็นเครื่องบินหรือเปล่า
พ่อครับ
นี่ ใช่เห็นไหมสวยมากเลยอะลูก ตัวใหญ่มากเลยอะลูก
สูงกว่าออสตินอีก
ใช่สูงกว่าออสตินสูงกว่าป๊าด้วยนะครับแล้วตัวนี้เขาด้านหลังตัวนี้เป็นคาเฟ่นะ
มีตาด้วย
อะไรนะคะ
ตัวนี้มีตา
<laughs> รถนี้มีตาด้วยใช่ลูก นี่ตัวนี้ก็ใหญ่ เนี่ยกันดั้มโอ้ สองตัวตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะออสติน
ป๊าสไปเดอร์แมน
ฮะ อ๋อ รถแทรกเตอร์สไปเดอร์แมนออสตินดูดิหุ่นยนต์ตรงเนี้ยเนี่ยตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอะลูก
ใหญ่มากเลย
ใช่ใหญ่มากเลยแล้วตรงนั้นโหเป็นซีรีส์เลยดูดิ ซีรีส์เลยอะโหตัวนี้ก็ใหญ่ออสติน เนี่ยออปติมัส โหเขาทำสีสวยด้วยนะครับอันนี้สีเหมือนสีสังกะสีนะตัวเนี้ย
ดูตัวนี้สิตัว
นะครับตัวนี้น่าจะใหญ่ที่สุดแล้วออสติน
ฟ้าตัวนี้มันสวยมากเลยนะที่ออสตินชี้เนี่ย
ไหนลูก อันนี้เหรอนักรบนี่เหรอ
ดาบด้วย
มีดาบด้วย
ดาบใหญ่มาก
โหอยากให้น้องๆพาให้คุณพ่อคุณแม่พาน้องมาดูนะครับถือว่างานศิลปะแต่ละชิ้นเนี่ย
มา
ใหญ่มากนะครับแล้ว โอ้สมิเกิล นี่เรื่อง Lord of the Ring โอ้นี่ Food Panda เปล่าแพนด้าเนี่ยฮะ กังฟูแพนด้าเนี่ยออสตินเขาทำเหมือนมากเลยอ่ะ เนี่ย โอ้ดูดิ รายละเอียด detail ดีมากเลยลูก สุดยอดเลยอ่ะ อันนี้นอกจากความหลงใหลแล้วเรื่องของความเป็นศิลปินนี่สุดยอดเลยนะฮะ เขาเก็บรายละเอียดดีมากเลยนะครับ สุดยอดเลย
มานู่นมีเก้าอี้อันนึง
อ๋อเก้าอี้ดาบเมื่อก่อนอยู่ข้างในลูกนี่เขาน่าจะขนออกมาข้างนอกละโหแต่ว่า เนี่ยตรงเนี้ย สุดยอดเลยอ่ะป๊าชอบเลยอ่ะคอลเลคชัน
ข้างในออติชอบสุดข้างนอกออติก็ชอบสุด
ดูดิ
ป้าหุ่นยนต์ใหญ่มาก
อือฮะ
เนี่ยออติบอกแล้วเราขึ้นมาดูได้
อ๋อเนี่ยเราขึ้นไปข้างบนได้ด้วย
ออติก็นั่ง
นั่งได้อยากนั่งไหม อยากนั่งไหมอ่ะนั่งเดี๋ยวป๊าอุ้มขึ้นนั่งนะ โอเค
ฟิวหุ่นยนต์
โอเคเดี๋ยวเอาจริงเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนโอเคไหมแล้วเราก็จะถ่ายแบบมุมรอบๆโอเคไหมคะ ไปไหม
ก็จะเป็น
ฮะ ดูดิดูดิมีเก็บมีตรงนี้อีกเยอะเลยอ่ะ
แต่ตอนที่เนี่ยเราไปได้นะ
ไปไหนคะ ไปไหนคะลูก
ไปดูนู่นก่อน
อ๋อไปตรงนี้เหรอตรงนี้เขายังเขาทำเป็นคอลเลกชันอยู่เขายังเก็บอยู่ลูกยังไม่เสร็จค่ะ อันนี้เขาก็ทำไปเรื่อยๆเห็นไหมคะ โอเคไหม เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกัน
ป้าแต่รถลิง เท่ไหม
เท่ที่ลูกเขาทำมาจากเกียร์ทั้งนั้นเลยโหเยอะมากเลย อ่ะไปเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกัน โอเคไหมคะ ขึ้นไปข้างบนกันจะได้ถ่าย top view แบบสวยๆเลยนะครับ ฮะ เดินเลยเดินค่ะเดินขึ้นไปเองเลยค่ะ เดินขึ้นไปเองเลย นี่ อ้าวตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะเดินขึ้นไปนะ อยู่ข้างบนเลยโอเคไหม
นี่พอนกเป็นนกที่ก็ตกใจ
<laughs> อ๋อตินนะ ตินนะตินนะ
ดูดอติ้นดูดอติ้นตกใจแล้ว
นี่ ฮะโอ้ยตกใจงั้นเหรออ๋อนี่
ตัวเนี้ย
มีจากเรื่อง Toy Story นะครับเดี๋ยวป๊าป๊าจะแพนให้เพื่อนๆดูรอบๆก่อน
ตัวเนี้ยที่เคยดูนะ
นะ จ้านี่นะครับตรงนั้นเป็นโรงงานเนาะ นะครับ นี่นะครับ
แล้วก็ที่เนี่ยมันมี
นะครับนี่เดี๋ยวป๊าป๊าจะแพนให้เพื่อนดูรอบๆนะตรงนี้เป็นตัวโรงงานที่เขาผลิตนะครับ หุ่นยนต์นะแล้วนี่นะครับแล้วก็เป็นรถ อ๋อนี่นะครับแล้วตรงนั้นก็จะเป็นคาเฟ่ นะครับ แล้วก็เป็นนี่ โอ้ ออปติมัสตัวใหญ่มากเลยนะครับ นะข้างล่างนะครับตอนนี้เราอยู่สูงกว่า ตัวออปติมัสอีกนะครับผมนี่ ตัวนี้นี่พอมาใกล้เขาใส่แว่นด้วยลูก เนี่ยนี่นะครับตอนนี้ เราอยู่ข้างบนของเครนนะ ก็คือมาถ่ายได้รอบๆเลยตรงนี้นี่นะครับ โอเคเดี๋ยวให้จ๋าลูก ฮะ <laughs> บนหลังคาก็มีหุ่นยนต์นะเห็นไหม เขาเก็บรายละเอียดดีจริงๆนะครับที่นี่เต็มไปหมดนะ เยอะเลยนะเพลินเลยนะดูเพลินเลยถ่ายรูปเพลินเลยที่นี่
ตัวนี้มีเฮแล้วก็ตัวนี้ก็มีขาติดกับหน้า
อ่าฮะ มีผมหรือเปล่าลูก เขาเล่นกีตาร์อยู่ตรงนั้นอ่ะ โอเค ไปเดี๋ยวเราจะเดินดูรอบๆกันอีกรอบหนึ่งโอเคไหมคะออสติน โอเคไหม โอเคเดี๋ยวไปเจอกันข้างล่างนะครับ โอเคสนุกวันนี้สนุกไหมคะลูก
สนุกค่ะ
โอเคแล้วออสตินเจออะไรบ้างวันนี้
ออตติ้งเจอหุ่นยนต์
หุ่นยนต์มีอะไรอีกคะ
แล้วก็มี
monster ใช่ไหม่
ใช
โอเคแต่หุ่นยนต์ที่นี่ค่อนข้างเยอะเขาเป็นบ้านหุ่นยนต์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สนุกใช่ไหมคะ
สนุกค่ะ
โอเคงั้นสำหรับคลิปนี้ป๊าป๊ากับออสตินคงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ โอเคไหม บ๊ายบายเพื่อนๆครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
บ๊ายบา ย